หมอน้ำยิปซีพลังบวก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็สวัสดีชาวพุธกลางวันนะ ผู้ที่เกิดพุธกลางวัน เพราะว่าคลิปนี้พี่หมอจะใช้ศาสตร์ของไพ่นะคะทำนายดวงทั่วไปให้กับผู้ที่เกิดพุธกลางวันในช่วงปักหลังของเดือนกันยายน วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ชาวพุธกลางวัน ดวงชะตาทั่วไปจะเป็นอย่างไรนะคะ ยังคงเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นดวงภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านที่เกิดทีมวันพุธกลางวันที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ได้รับได้เก็บแต่สิ่งดีๆ แล้วก็พลังงานดีๆไว้นะคะ ค่ะ ดวงทั่วไปของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ ราชินีจันทร์ ราชินีถ้วย ห้าดาบ สองไม้เท้า อัศวินดาบ แฮงแมน เจ็ดดาบ อัศวินเหรียญ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นคิงถือเหรียญค่ะ ค่ะ ดวงของผู้ที่เกิดพุธกลางวันนะคะ ดวงท่านช่วงนี้จะยุ่งเหยิงงานหน่อยนะคะ การงานยุ่งเหยิงมากเห็นไหมคะ ผู้ที่มีงานทำนะ ถ้าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ทีมเวิร์กจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ถ้าทำคนเดียวก็วุ่นวายอยู่คนเดียว แต่ถ้าทำเป็นทีมนะคะ ก็จะเหน็ดเหนื่อยกับทีมงานมากเลยนะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะคะ ต้องมีลูกน้องนะคะ คุณก็จะละเลยลูกน้องไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าละเลยนี่จะเขาจะทำให้แบบมันเละตุ้มเป๊ะนะ มันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยนะคะ แต่ใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็คือทีมเวิร์กจะมีไม่ได้ดั่งใจคุณเยอะเลยล่ะนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณมีทีมเวิร์กเป็นคนลักษณะผิวดำคล้ำกว่าคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่ป่วนมากเลยในทีมเวิร์กนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่ทำให้ทีมเวิร์กยุ่งเหยิงมากมายไปหมดนะคะ ค่ะ ก็จะมีเกณฑ์นะคะระวังด้วยนะจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับผู้มีผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะจะเหนือกว่าอะไรบ้างเหนือกว่าทางด้านจิตใจหรือว่าเหนือกว่าทางด้านหน้าที่การงานอำนาจหน้าที่การงานนะคะถ้าเกิดเป็นหัวหน้างานนะคะคุณก็ต้องยอมเขาแหละถ้าไม่ยอมก็จะอยู่ยากนะคะเขาสั่งอะไรมานะเขาได้รับบัญชามาจากเบื้องบนเขาก็เลยมาสั่งนะคะลูกน้องอีกทีหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดช่วงนี้นะคะผู้ที่ทำงานเป็น ทำงานบริษัทนะมีหัวหน้างานมีบอสมีเจ้านายนะคะก็ถ้าเจ้านายสั่งอะไรมาบอสสั่งอะไรมาก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่านะมัน เราอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งเหยิงจังเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องทำใจนะคะเพราะว่าเขาถูกสั่งมาจากเจ้าของบริษัทอีกทีนึงนะคะแล้วในเมื่อเขาเป็นหัวหน้านะคะเป็นหัวหน้าคุณนะเขาก็ต้องมาสั่งคุณนะคุณก็ต้องน้อมรับไปนะคะไม่น้อมรับเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ลำบากนะคะค่ะสำหรับใครที่ทำงานส่วนตัว ก็จะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจเหนือกว่าอย่างเช่นบางคนก็ขายของนะผู้มีอำนาจเหนือกว่าหมายถึงใครหมายถึงลูกค้านะทุกคนนะคะที่นะเข้ามาซื้อของหรือว่ามาอุดหนุนใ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 นผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะมันจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกันบ้างนะคะค่ะแล้วก็จะมีการชะลอตัวนะคะช่วงนี้เรื่องการเรื่องงานนะจะรู้สึกว่าโอ๊ยนะอะไรก็ต้องรอรอไปหมดนะจะทำอะไรก็ติดขัดเงื้องักไปหมดเลยนะคะค่ะนะสุขภาพร่างกายของคุณนะระวังของเหลวไม่ปกติเลือดลมระบบน้ำในร่างกายสำหรับคุณผู้หญิงก็ระวังมดลูกนะระวังมดลูกไว้ด้วยนะกับพวกของเหลวทั้งหลายแหล่เลือดลมนะคะจากคุณผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเลือดลมระบบน้ำเช่นกันนะคะแล้วก็ปวดกระดูกกระเดี่ยวปวดหลังปวดเอวนะคะ ระวังเรื่องของท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อกระเพาะลำไส้นะโรคที่อยู่ในท้องในไส้ให้มากๆเลยนะคะค่ะเหนื่อยล้าเพลียทำงานเยอะนะพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอุบัติเหตุระวังของมีคมบาดทิ่มเอาไว้ด้วยนะคะส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ยนะช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยหมุนมากนะคะแต่ในที่สุดพอสิ้นเดือนนะก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานะคะการเงินคูคือแบบถ้าคุณมีหนี้มีสินนะยังไงคุณก็หมุนไหวนะคะะคุณใช้หนี้ได้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครเป็นหนี้คุณนะคุณจะได้คืนยากมากๆเนี่ยก็ต้องพยายามนะคะอย่าให้ใครยืมตังค์อย่าค้ำประกันใครอย่าปล่อยเงินกู้อย่าเล่นแชร์ไปเด็ดขาดเพราะตัวเนี้ยคุณมีโอกาสโดนหลอกโดนโกงนะคะค่ะแต่ตัวคุณเองอะนะเป็นคนหาเงินเก่งนะเงินเข้ามาเนี่ยก็หมุนตลอดเลยนะเพราะว่าเป็นคนใจใหญ่ใจสปอร์ตแต่นะใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะ สิ้นเดือนคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะค่ะคุณจะเอามาใช้จ่าย นะเกี่ยวกับเคลียร์เรื่องหนี้เรื่องสินว่าเรื่องรายจ่ายของคุณอะไรยังไงก็ตามนะเงินนี้ก้อนใหญ่นะเพราะฉะนั้นมันหมุนได้อยู่ได้อ่ามันหมุนได้อยู่แล้วนะคะมันเอามาใช้นะตรงนี้ได้อยู่แล้วนะหมุนเวียนได้อย่างสบายอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดมันขัดมันสนขึ้นมาก็แสดงว่านะคุณก็อย่าโทษดวงให้โทษการบริหารเงินของตัวคุณเองก็แล้วกันนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากได้นะคะคือมีการเสียเงินเพราะซื้อข้าวซื้อของนะคะก็ยังดีดีกว่าเสียเงินเพราะโดนคนโกงคนหลอกอะไรอย่างนี้นะคะค่ะอืมเรื่องความรักนะคะถ้าคุณมีคู่มีแฟนนะช่วงนี้จะยุ่งเหยิงไม่ค่อยได้ใส่ใจกันมั่วแต่ทำงานนะคะไม่ได้ใส่ใจกันเลยแฟนก็อาจจะมีการน้อยน้อยอกน้อยใจกันบ้างนะคะก็นะคะเดี๋ยว เงินเดือนออกแล้วเนาะเออก็พากันไปนะพักผ่อนให้สบายใจหน่อยนะคะเปลี่ยนสถานที่หน่อยฮะเติมความหวานกันหน่อยสำหรับผู้ที่มีคู่มีแฟนนะคะอ่าถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจแฟนคุณนะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะเห็นไหมแฟนคุณมีเสน่ห์นะอาจจะมีคนอื่นมาแอบรักแอบชอบแอบเมียงแอบแอบมองแอบจีบแฟนคุณก็ได้นะใส่ใจกันหน่อยนะส่วนใครที่โสดนะคะคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาจีบเข้ามาคุยอาจจะคุยทางไกลนะคะคุยแบบโลกออนไลน์ก็ได้จะเป็นต่างชาติหรือว่า ประเทศเดียวกันก็ได้นะแต่มันอาจจะเป็นทางไกลนะคะค่ะก็ ระวังด้วยนะเพราะไพ่ใบนี้นะคนที่เข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะนะจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือว่าก็นะจะไม่มีแค่คุณคนเดียวหรอกเขาจะคุยไปทั่วนะคะจะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะคะถ้าคุณไปจีบใครสักคนหนึ่งนะให้คุณระวังว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นคนมีเจ้าของหรือว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนจีบเขาเยอะนะก็นะความรักถ้าใครที่เริ่มต้นความรักช่วงนี้นะ ก็ยังไม่ไม่เห็นผลนะคะจะมันก็ยังไม่ไม่ชัดเจนนะสถานะอะไรก็ยังไม่ชัดเจนต้องต้องดูกันไปก่อนนะคะคุยกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะอ่าถ้าเกิดมีอ่าปัญหาที่แบบว่าเออเราสงสัยว่าเขาเป็นยังไงนะเขาก็สงสัยเราว่าเราชัดเจนแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันก็รู้นะคะถ้าเกิดเขาโกหกเราเราโกหกเขานะเดี๋ยวความมันก็แตกนะคะใครโกหกใครไว้ก็เดี๋ยวความแตกแน่นอนความลับถูกเปิดเผยแน่นอนนะคะค่ะ นะคะอ่านะโชคลาภเหรอคะโชคลาภนะอ่าเราต้องไปมองที่ไพ่เงินนะถ้าจะมีโชคมีลาภนะคุณจะมีโชคกับผู้ชายผิวขาวนะชายหนุ่มชายแก่ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม นะรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะแล้วก็ เกี่ยวกับ เลขบุ๊กแบงค์นะเกี่ยวกับการเงินของคุณนะนะหรือว่าในกระเป๋าตังค์คุณนะคุณไปเปิดดูนะแบงค์นะแบงค์ที่คุณใช้ไว้ใช้ขวัญถุงนะคะใส่ไว้เป็นขวัญถุงนะคุณสามารถเอาเลขตรงนั้นไปเสี่ยงดวงได้นะคะแล้วก็นะเสี่ยงดวงกับผู้ชายนะคะซื้อซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรเงี้ยซื้อกับผู้ชายนะคะหรือว่านะคนคนที่เป็นชาวจีนนะคนแก่ชาวจีนได้หมดนะคะเป็นสื่อนำโชคคุณจะได้โชคจากผู้ชายผิวขาวนะคะค่ะนะอันนี้คือทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ดวงทั่วไปของชาวพุธกลางวันนะคะในวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนนะคะไพ่ใบนี้นะคะช่วงนี้นะถ้าคุณไม่มีเกณฑ์ว่าจะไปเยือนโรงพยาบาลเองนะมันจะมีข่าวคราวที่แบบคนที่คุณคนที่คุณรู้จักอะนะอาจจะมีข่าวคราว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะให้คุณทำบุญนะคะทำบุญนะเป็นบุญออนไลน์ก็ได้ค่ะทำบุญ โลงศพทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้อนาถาบุญโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลรัฐบาลไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลานะคะในช่วงวันพระหรือว่าทำบุญออนไลน์ทำได้ทุกวันเลยนะคะวันละห้าบาทสิบบาทคุณทำไปนะเพื่อให้มันลดเคราะห์หนักกลายเป็นเคราะห์เบานะเพราะไพ่ใบนี้ถ้า ตัวคุณเองนะคะไม่มีดวงไปเยือนโรงพยาบาลคุณจะได้รับข่าวคราวไม่ดีเกี่ยวกับคนที่คุณรู้จักนะคะในช่วงนี้นะคะในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยนะคะจากนี้ถึงสิ้นเดือนเพราะฉะนั้นก็ถ้าตัวคุณเองไม่สบายคือให้ระวังนะท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อนะกระเพาะลำไส้มดลูกมดลูกสำหรับผู้หญิงนะคะผู้ชายก็พวกพวกพวกในท้องอะนะคะจากก็ต้องดูแลสุขภาพเอานะคะเมื่อรู้ดวงล่วงหน้านะคะเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นไพ่ก็แค่บอกบอกดวงล่วงหน้าเท่านั้นเองนะคือทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่เกิดนะมันเป็นแค่ดวงล่วงหน้าเมื่อเรารู้นะสิ่งไหนที่มันดีเราก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะให้มันความสิ่งดีๆนั้นจะได้เข้ามาในดวงเราได้รับสิ่งดีๆได้เก็บสิ่งดีๆแบบราบรื่นนะคะส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีต้องระวังนะคะคุณก็นะคะจะได้ระแวดระวังถูกนะคะเรื่องเงินเรื่องทองใครเข้ามาขอหยิบขอยืมมาชวนคุณไปทำหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นช่วงนี้ไม่ต้องทำอย่าไปใส่ใจนะคะอย่าไปไว้ใจเพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณเรื่องเงินเรื่องทองเขาจะเข้ามาโกหกโกเจ็ดนะคะไม่ไม่จริงใจนะคะแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะคะบางทีเป็นแฟนกันอยู่ดีๆก็ยังเกิดการระแวงซึ่งกันและกันนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนโสดก็คือมันไว้ใจไม่ได้นะสำหรับคนที่เข้ามาช่วงนี้ก็ต้องดูกันไปก่อนนะคะอาจจะเจอคนที่แบบโกหกโกเจ็ดเรานะแต่ว่าให้ใจเย็นๆนะนะถ้าเขาโกหกโกเจ็ดนะคะเดี๋ยวคุณก็รู้นะคะแต่ถ้าคุณไปโกหกเขานะเดี๋ยวเขาก็รู้เช่นกันนะคะค่ะหากท่านชอบคำทำนายนี้นะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะวันอื่นๆรอชมคลิปต่อไปค่ะ